อย่างที่สัญญากันไว้ในตอนที่แล้วนะคะเพื่อนๆว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวออมจะพาทุกคนไปตะลุยครัวของ Novotel Chumphon Beach Resort and Golf ค่ะแหมได้ข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยอาหารเขาเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยอิจฉาละสิแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ท้องร้องแล้วอะท้องว่างมากเลยไปเติมพลังดีกว่าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ออมก็มาอยู่กับผู้จัดการห้องอาหารแห่งนี้นะคะนั่นคือพี่รินแล้วก็เชฟก้อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตคุยกับพี่รินก่อนละกันนะคะผู้จัดการห้องอาหารของเราถามพี่รินนิดนึงถึงการตกแต่งสไตล์ของที่ห้องอาหารแห่งนี้เป็นแบบไหนคะ
ครับผม ห้องอาหารของเรานะครับเป็นห้องอาหารเดอะสแควร์
ค่ะ
ซึ่งเราจะเน้นกลิ่นไอความเป็นโนโวเทล
ค่ะ
แบบ ยุโรป
อืม
แต่ก็คือเรายังมี กลิ่นไอของความเป็น พื้นบ้านหรือว่าพื้นเมืองก็คือความเป็น
อ๋อ
culture ของชุมพรนะครับผม
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมคะแล้วก็นอกจากนี้ห้องอาหารนี้รองรับผู้ใช้บริการได้กี่คนคะประมาณ
ห้องอาหารของเรานะฮะจะมี seat หรือว่าที่นั่งทั้งหมดนะครับประมาณ120 seat
อ๋อก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะแหมพูดถึงห้องอาหารแบบนี้แล้วอย่างนี้นี่คือเรามีอาหารแนวไหนบ้างคะ
ได้หมดเลยครับผม ใช่ครับ ครับผมอาหารของเราเนี่ยคือเราจะเน้นเป็นไทยฟูชั่น
อ๋อเป็นไทยฟิวชั่น
ใช่ไทยฟูชั่นกับEuropean
อ๋อ
หรือว่า international food นะครับผม
ค่ะ
ก็คือจะมีหลายอย่างแล้วก็จะมีของหวานที่ติดความเป็นยุโรปมาบ้างนิดหน่อย
ถ้าพูดถึงเมนู signature หรือเมนูที่เป็นสัญลักษณ์ของห้องอาหาร The Square แห่งนี้คือจะเป็นเมนูอะไรคะเชฟก้อคะ
เป็น เลมอนสเต็ก
อ
เพราะว่ามันจะมีแบบซอสตัวซอสนี่มันจะเป็นพวก
ื ม
herb ต่าง
แล้วถ้าเมนูยอดฮิตล่ะคะเวลาคุณผู้ชมหรือแขกที่มาใช้บริการที่นี่มาแล้วต้องสั่งคือเมนูอะไรคะ
ๆเป็นเนื้อ tenderloin
อ๋อจะเป็นเนื้อ tenderloin
เป็นเนื้อก็เป็นเนื้อตามธรรมชาติที่เลี้ยงธรรมชาติอะออกนุ่มหน่อย
อ
ดีที่สุดขอืงที่นี่
ม อืมโอเคค่ะฟังแบบนี้เรารู้สึกแบบหิวมากหิวเหลือเกินเดี๋ยวให้เชฟก็จัดให้หน่อยละกันนะคะแต่ว่าระหว่างที่เชฟก็ทำอาหารเนี่ยขออนุญาตตามไปดูด้วย โอเคค่ะไปกันเลย
คุณออมครับเสร็จแล้วครับ
หูยสุดยอด
อันนี้
โอ้โห
เป็นไงครับเป็นไงบ้างครับ
สี่เมนูสี่จาน
ครับผมใช่ครับ
น่าทานทั้งนั้นเลย เอางี้เริ่มจาก จานนี้ก่อนละกันอยู่ข้างหน้าออมเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็น สปาเกตตี้เขียวหวานทะเลครับผมก็คือ
สปาเกตตี้เขียวหวาน
ครับผมใช่ครับเราจะใช้เครื่องแกงที่เป็นเครื่องแกงของปากใต้เราอะฮะ
โอ้ย
รสชาติมันจะออกแบบเผ็ดจัดจ้านนิดนึงหอยตัวนี้เราจะใช้หอยของนิวซีแลนด์
น่าจะแซ่บ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ครับผม นิวซีแลนด์ ครับผมเมนูตัวต่อไปนะฮะก็จะเป็นแซลมอน
ค่ะ
roll นะครับผมเมนูตัวนี้จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะฮะเสิร์ฟกับ
ว้า ว
ไข่ปลานะครับผม โอเคครับตัวต่อไปนี่จะเป็น
อีกหนึ่งจาน
beef tenderloin นะครับผมเป็นเนื้อสันในครับผมเสิร์ฟกับ
อ๋อ
ซอสพริกไทย
คือน้ำซอสจะเป็นน้ำซอสรสชาติสูตรที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คือเราจะพริกใช้แบบพริกไทยอ่อนพริกรสชาติมันค่อนข้างจะเผ็ดจัดจ้านนิดนึงแล้วก็
อ๋อ
ตัวซอสเนี่ยเราจะผสมไวน์แดงลงไปด้วย
เฮ้ยน่าทานมากเลยอะแต่หนูกินเนื้อไม่ได้อะ
พริกไทยดำ ทานเนื้อไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่ทานเนื้อเรามีอีกตัวหนึ่งแนะนำนะฮะเป็นเพื่อสุขภาพเหมือนกันจะเป็นตัวนี้จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
แซลมอน grilled แซลมอนสเต็กครับผม
ว้า
เสิร์ฟกับ
ว
ซอสผลไม้ซาซ่าครับผม
น่าทานมากเลย งั้นชิมตัวนู้นดีกว่าได้ค่ะ
ลองชิมดูไหมครับ
แหมเมื่อสักครู่ทานอาหารคาวไปซะเต็มอิ่มจุใจแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ คราวนี้ถึงคิวของของหวานบ้างแล้วค่ะ ว่าแล้วก็จัดมาเลยค่ะ นี่พี่รินคะสองจานนี้
ครับผม
อะไรยังไงบ้างคะ จานนี้ก่อนเลย
ตัวนี้จะเป็น
น่าทานมาก
กล้วยทอดไอศครีมนะครับผมก็คือกล้วยเนี่ยเราจะใช้กล้วยเล็บมือ
กล้วยและมือนาง
ของขึ้นชื่อของชุมพรใช่ครับหรือว่าเป็นของฝากของชุมพรนะครับผม
ค่ะ แล้วอันนี้คือ
อันต่อไปจะเป็น red cherry cake นะครับผม red cherry cheesecake เนี่ยก็คือจะเป็น homemade เหมือนกัน
ของที่นี่เลยที่นี่ทำเองเลยโอ้โห
ใช่ครับทานที่นี่เลยครับ
ต้องบอกว่าทั้งสองจานน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รินมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่อุตส่าห์แนะนำเมนูเด็ดๆ รวมถึงของหวานให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ โอ้ยอิ่มหนำสำราญมากเลยคุณผู้ชมคะ เป็นไงบ้างคะอาหารของที่นี่อิจฉาละสิแหมพี่แจ็คเล็กพี่แจ็คใหญ่ไม่ยอมมาชุมพรกับออมเป็นไงล่ะ เพราะฉะนั้นขอแนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่มาที่ Novotel Chumphon Beach Resort and Golf ที่นี่เนี่ยอย่าลืมนะคะมาทดลองเมนูเด็ด ๆ ของที่นี่ได้เลย ลองสั่งกันดูรวมไปถึงของหวานของที่นี่เนี่ยก็ขอบอกว่าเด็ดทุกเมนูเลยละค่ะแหมแต่น่าเสียดายเวลาหมดแล้ว แต่ตอนหน้าออมสัญญาค่ะว่าเดี๋ยวออมจะพาคุณผู้ชมไปทำอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาด้วย เป็นกิจกรรมที่ขึ้นชื่อของที่นี่ แต่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรนั้นติดตามกันตอนหน้านะคะ